ในวันนี้มาทำ Vector Animation กัน Vector Animation สามารถนำไปใช้สำหรับวิดีโอเล่าเรื่องหรือการทำโลโก้ Animation โดยผมจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอน การแยก layer ใน Illustrator การย้ายจาก Illustrator ไป After Effects และก็การใส่ Keyframe ใน After Effects ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูในโปรแกรมกันครับ ขั้นตอนแรกการแยก layer หลังจากที่เราวาดหรือโหลดรูปเวกเตอร์มาแล้ว เราต้องแยก layer ที่เราต้องการจะทำแอนิเมชันเช่น เราอยากให้จรวดนี้ขยับอันเดียว ก็แยกจรวดอันนี้ออกจากอย่างอื่น กด Ctrl L เพื่อสร้าง layer ใหม่ ย้ายของที่ต้องการจะทำแอนิเมชันไปไว้อีก layer เมื่อเราแยก layer เสร็จแล้วก็กด Save ขั้นตอนที่ 2 การย้ายจาก Illustrator ไป After Effects เมื่อเข้ามาที่ After Effects แล้วให้โยนงานของเราลงไปที่ช่องฝั่งซ้ายนี้ จะมีหน้าต่างให้เลือกประเภทงานที่เราจะสร้าง เด้งขึ้นมา ให้เราเลือก Composition Layer Size และกดโอเค ก็จะมี Composition ที่เราเพิ่งสร้างเนี่ยเด้งขึ้นมา ซึ่งใน1ไฟล์เนี่ยเราสามารถสร้างได้หลาย Composition แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายการใส่ Keyframe สำหรับคนที่ไม่เคยใช้ After Effects เลยเดี๋ยวผมจะบอกเบสิกสั้นๆให้ ตรงกลางเนี่ยคือหน้าวิดีโอของเรา ฝั่งล่างซ้ายคือ layer ที่เราแยกเอาไว้ ฝั่งขวาคือแถบไทม์ไลน์ ในไทม์ไลน์เนี่ยจะบอกตำแหน่งของ Keyframe อย่างเช่นในไทม์ไลน์นี้จะโหลดอันนี้ในเฟรมที่ 0 มีค่าสเกลเท่ากับ 0% แล้วเฟรมที่ 10 มีค่าสเกลเท่ากับ 100% แปลว่าขนาดของจรวดเนี่ยจะใหญ่ขึ้นจาก 0% ไป 100% ภายใน 10 เฟรม เมื่อเข้าใจในเรื่องของ Keyframe แล้วก็มาสร้าง Keyframe กัน ให้กดลูกศรข้างชื่อนี้ก็จะมีแถบ Transform โผล่ออกมา และเมื่อเรากดลูกศรข้าง Transform ก็จะมีค่าต่างๆโผล่ออกมาอีก ยังไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าอะไรคืออะไร Anchor Point คือจุดยึดของ layer นั้น Position คือตำแหน่ง ในตอนนี้จะมีแค่ค่าของแกน x กับแกน y Scale คือค่าขนาดตั้งแต่ 0% ถึง 100% Rotation คือการหมุน Opacity คือความเข้มอ่อน 0% ถึง 100% อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าผมอยากจะขยายจรวดเนี่ย ให้ไปกดนาฬิกาตรงข้างๆสเกลเพื่อเพิ่ม keyframe ปรับค่าสเกลเป็น 0% แล้วมาเฟรมที่ต้องการ ปรับค่าสเกลเป็น 100% เรียบร้อย ถ้าอยากจะทำให้มันขยับก็ไปที่ Position ไปที่ Keyframe แรก เลือกตำแหน่งแรก ไปที่ Keyframe สุดท้าย เลือกตำแหน่งสุดท้าย เรียบร้อย ถ้าอยากจะให้มันหมุนก็ไปที่ Rotation ปรับค่า Keyframe แรก ปรับค่า Keyframe สุดท้าย เรียบร้อย จริงๆ แล้วเนี่ยเรายังมีเทคนิคการทำให้แอนิเมชันเนี่ยน่าสนใจขึ้นอีกเยอะเลย แต่เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังวันหลังนะครับ ขอให้ทุกคนกล้าที่จะ Learn สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ